โลโลพร้อมยังโลโล
เอายังนับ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 
มดอยู่ไหมเนี่ย
ตั้งกล้องยัง
อยู่อยู่
วิดีโอตั้งยัง
ยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเครื่องกำลังร้อน
เฮ้ยหมูปิดไฟหมากที อ่า เอานะครับครับผมครับ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยนับยังเฮ้ยนับวันนี้ ยังไม่ได้นับเลย
ไปแล้ว
เออเอายังไงอ่ะ
ไปตั้ง
ต้องนับอ๋อนับว่าได้ยินว่านำก่อนนำก่อน เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ได้ยินว่านำก่อนดินำก่อนดิ เดี๋ยว อ่า ไม่มีอะไรเป็นเครื่องวัดเลยเว้ย
ไปยัง
เฮ้ยรถหลังมาจืบ
มง
อุ้ย
พร้อมยัง
อะไรอะไรนะ
หนึ่ งสอง
พี่แบ็คเปลี่ยนเกียร์เลย
อะไรนะ อะไรนะ
เปลี่ยนเกียร์ยัง
ไปละ
นี่เป็นไง
มีความกันบ้างแหละงานเนี้ย
เฮ้ยรถพี่มดแม่งแรงว่ะ เดี๋ยว
โหสองสูบ
หลังมีคนคว้ามา
สอง ใช่
โอ้
โอ้พี่มดแม่งไปไงวะ
ไม่รอด้วย เฮ้ยรถอยู่ข้างหน้านะระวังด้วย
รถสวนครับเอาเหมือนรถจอดรถจอด จอดขวา
รถสวนนะ
เฮ้ยรถสวนรถสวน
โอ้ย
เฮ้ยทางนี้แม่งขับมาดีว่ะ
เฮ้ยรถสาย ไอหมูปิวเลย จบกันเลย
หมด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 
อะไรอะไร
หมดหมด
เฮ้ยเฮ้ยรถไฟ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 
เฮ้ยทางรถไฟรถไฟมา
เอา
เรียบร้อย
เออลดความครับผม